ปืนเล็กเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงจริงหรือเปล่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามยิงปืนไทรน้อยนะคะ วันนี้ซาเบมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ก็คือคุณน้ำค่ะ คุณน้ำจากแท็กติแอร์นะคะเดี๋ยวให้คุณน้ำแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นเภสัชกรประจำร้านยาแห่งหนึ่งค่ะ เล่นปืนมาแล้วประมาณหนึ่งปี สองเดือนหนึ่งครั้งค่ะ
<laughs> วันนี้เนื่องจากว่าซาเมจะทำเรื่องปืนเล็กเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงจริงหรือเปล่านะคะ ก็เลยอยากได้ผู้ช่วยในการแบบทดสอบว่าเออมันเป็นจริงหรือเปล่า ก็เลยวันนี้เลยชวนคุณน้ำมาถ่ายด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าการทดสอบจะเป็นยังไงแล้วผลออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็สำหรับการทดสอบในวันนี้นะคะ ก็จะเอาสอง body เนาะรุ่นที่แบบเจ๋งแจ๋วในวงการเนี่ยมาชนกันนะคะ แล้วทำการทดสอบในวันนี้ อันแรกก็คือ Sig Sauer พี สามหกห้า รุ่นยอดนิยมเนาะมีแฟนเพจถามมาเยอะมากเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัว Micro Compact นะคะ ก็คือเล็กที่สุดแล้วเนาะในตระกูลปืนพกนะคะ ส่วนของคุณน้ำนี่เลย
ค่ะ ของน้ำก็จะเป็นตัว Walther นะคะ รุ่น พี ดี พี Size Compact ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเล็กกว่าพอสมควรเนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าปืนเล็กเนี่ยผู้หญิงชอบมากกว่าจริงหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ ได้ทำการยิงทดสอบกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งคุยกัน breakdown ความคิดนิดนึงนะคะ ว่าแบบเออมัน feeling มันเป็นยังไงกันบ้าง โดยซามิเตรียมคำถามมาแล้ว หก ข้อนะคะ โดยข้อแรกนะคะ จากที่เคยลองจับมาระหว่างไมโครเล็กๆกับ compact คิดว่าด้ามนะคะ ขนาดไหนจับถนัดมือสุดสำหรับผู้หญิง
ส่วนตัวเลยนะคะ คิดว่าตัว Compact เนี่ย
อืม
จะเหมาะกว่า เพราะว่าจริงๆมือก็ไม่ได้เล็กได้ใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่ grip เนี่ยคือตัว Compact มันจะจะพอดีด้าม แต่ว่าถ้าตัวมินิ เรียกถูกไหมคะ
ใช่เรียกตัวมินิก็ได้ <laughs> น้องตัวเล็กน้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็กก็คือพอพอปุ๊บปรากฏว่ามันจะต้องเอานิ้วก้อยออก
อ๋อมันเลยออกมาใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ซาเมะก็คิดเหมือนกันว่าตัว compact มันค่อนข้างพอดีมากกว่ามันทำให้เวลาเรา grip มันแน่นเนาะมันแน่นสนิทกับมือมากกว่าแต่ส่วนอันนี้มันก็เล็กเกินไปอ่ะมือเรามันล้นออกมาแล้วมันจะอาจจะทำให้แบบเรามือไม่นิ่งเนาะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตัวมินินี่ทำมาสำหรับเด็กหรือเปล่า
อืมแบบมันเหมาะกับมือเด็กเนาะมันก็ไม่ใช่มือผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงบางทีก็มือใหญ่กว่าตัว grip
อือฮึ
อันนี้อีกเนาะก็แล้วแต่คนแหละถ้าเกิดตัวเล็กก็อาจจะโอเคก็ได้เนาะ
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือความรู้สึกเมื่อยิงกระบอกเล็กๆคิดว่าเป็นยังไงเจ็บมือไหมถีบไหมถนัดไหมสำหรับตัวนี้นะคะถนัดไหม
เรื่องความถนัดนี่น่าจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกแรกนี่มีความที่ถนัดมือน้อยกว่าตัว
อืม
compact ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณน้ำก็ฝึกเป็นตัว compact เนาะมาตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สำหรับซาเมะเองก็คิดแบบเดียวกันค่ะว่ามันไม่ถนัดนะคะ <laughs> เพราะว่าแบบเออมันไม่พอดีอ่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือตัวเล็กเขาจะค่อนข้างถีบแรงกว่าตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ยในความรู้สึกที่ซาเมะลองก็คือรู้สึกว่าถีบแรงกว่าก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ข้อที่สามเอ้ยมันเหมือนข้อเมื่อกี้เลยคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยก็คือปืนกระบอกเล็กหรือกลางถีบหนักกว่ากันก็ซาเมะก็ตอบของซาเมะไปแล้วก็คือเล็กคิดว่าหนักกว่าแล้วสำหรับคุณน้ำ
ตัวเล็กหนักกว่าจริงค่ะ
ใช่ค่ะตัวเล็กไม่ได้แปลว่า recoil เบานะเพื่อนๆก็คือน้องถีบหนักกว่าตัวใหญ่อีกนะคะ
ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอาจจะต้องใช้แรงกริปที่มากกว่าตัว compact
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนบางคนจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยอันเล็กก็ถีบเล็กอ่ะเทคน้อยอะไรไม่จริงนะคะ
ค่ะ
<laughs> ข้อที่สี่นะคะการดึงสไลด์คิดว่ากระบอกไหนดึงยากสุดเล็กหรือว่ากลาง
ตัวเล็กอ่ะใช้ใช้แรงมากกว่า โดยที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
อืมก็น่าจะเป็นเพราะว่าขนาดมันไม่พอดีนิ้วเราด้วยหรือเปล่า
อ่า
น่าจะเป็นช่วงนี้ซึ่งสามีก็คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจับไม่ค่อยถนัดอะจับสไลด์รู้สึกว่ามันไม่แน่นมือพูดถึงเรื่องเนี้ยสไลด์ใช่ป่ะก็คือรู้สึกว่าเล็กกว่าแต่อันนี้ fact นะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ก็คือตัวเนี่ยเขาเรียกอะไรตัว micro compact นะคะเขาจะสปริงแข็งกว่าตัว compact ปกติอยู่แล้วเนาะดังนั้นเราจะต้องใช้แรงในการดึงมากขึ้นแล้วบวกกับสไลด์มันเล็กด้วยก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกเนาะข้อห้านะคะถ้าต้องเลือกใช้ระหว่างตัวเล็กๆนี่หรือกลางๆเลือกใช้ขนาดไหนดีคะถ้าแบบสมมติเราพกเนาะอะไรอย่างนี้
โน้มเอียงไปทางกลางค่ะ
อืมเพราะว่า
เพราะว่ามันจะถนัดมือกว่า
อืม
แล้วก็แรงที่ต้องใช้สไลด์อะค่ะ มันน้อยกว่า
อืม
แต่ส่วนตัวจริงๆแล้วน่าจะแล้วแต่คนค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าเราอะสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างได้
อื
ถ้าเราใช้บ่อยๆ
ม
ใช้ซ้ำๆหมั่นฝึกฝน
ใช่ค่ะโดยเฉพาะการยิงปืนเนาะต้อง
ใช่
แบบอาศัยการฝึกฝนเยอะมากจริงๆกว่าจะเชี่ยวชาญนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็สำหรับคำถามในข้อนี้นะคะซาเมรู้สึกว่าถ้าจะต้องพกแบบ everyday carry นะคะสมมติสมมติเนาะก็คงจะเป็นเจ้าตัวเล็กค่ะอ่าสาเหตุก็คือน้องขนาดเล็กนะมันสามารถเอาใส่แบบเหมือนซองแล้วแบบพกสมมติพกซ่อนไว้ในเสื้ออย่างเงี้ยมันไม่เห็นนะก็คือรู้สึกว่ามันน่าจะพกสะดวกสบายกว่าตัวนี้ยิ่งตัวนี้ติด red dot ก็คือจะเห็นเลยว่า น้อง ใหญ่มากนะคะ <laughs> ใหญ่มากๆเลยเนาะก็เลยถ้าเป็นสามีก็คงจะพกตัวเล็กมากกว่าค่ะ แล้วก็เรามาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือสรุปแล้วผู้หญิงเหมาะกับปืนกระบอกเล็กๆจริงไหมหรือแนะนำเป็นแบบระบบไหนดีกว่า
คิดว่าน่าจะแล้วแต่คนค่ะ แต่คิดว่าน่าจะโน้มเอียงไปทาง
อืม
compact มากกว่าน้องตัวเล็ก
เพราะเพราะใช้ง่ายกว่าเนาะอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าในเรื่องการพกซ่อนอาจจะเป็นตัวเล็กนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเวลาใส่เสื้อคลุมเนี่ยมันพลิก
ใช่ใช่ก็สำหรับสามีนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่า เออ compact ค่ะ <laughs> compact ค่ะเนื่องจากว่าใช้ง่ายกว่า อันเนี้ยมันพกแล้วมันก็ซ่อนซ่อนได้แบบเนียนก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องวงเล็บไว้ใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคนที่ฝึกการใช้งานมาอย่างดีแล้วเพราะไม่งั้นสิ่งที่จะเกิดปัญหาเมื่อเราเป็นมือใหม่แล้วเราพกเจ้าตัวนี้ ก็คืออย่างแรกดึงสไลด์ไม่ออก <laughs> แน่นอนค่ะเนาะก็เลยคิดว่าสมมติว่าเป็นทั่วไปมือใหม่เนี่ยผู้หญิงเหมาะกับกระบอกไหนเอาจริงๆน่าจะเหมาะกับ compact มากกว่าค่ะในเรื่องการใช้งานทุกอย่างเนาะก็แค่ติดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการพกที่อันนี้อาจจะได้เปรียบกว่าค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะคะที่มาเป็นแบบให้ความคิดเห็นเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนตามเพจซาเมะอยู่แล้วเป็นผู้หญิงอย่างนี้ไม่รู้จะเอาปืนแบบไหนจะเลือกซื้อแบบไหนกระบอกแรกดีก็สามารถทักมาถามซาเมะได้นะคะจะให้คำแนะนำได้เท่าที่ทำได้เนาะค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณน้าอีกครั้งนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ถ้าเกิดใครอยากให้คุณน้ามาออกช่องอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะคะเดี๋ยวดึงคุณน้ามาช่วยกันทดสอบนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย